โอ๊ย สวัสดีจ้า โอ้ย คือปวดอันนี้ สวัสดีค่ะ ข้อยปวดอันนี้แหม คอข้อยตกหมอนแหม คอข้อยตกหมอน ก็จำเป็นต้องไปธุระ ไม่มีใครพาไป เราก็ทำเอง ไปเอง ธุระในเมือง เอกสารบางอย่าง ปวดนี่แหม ข้างซ้ายแหม ต้นคอแหม ต้นคอตกหมอน 9 โมงกว่าแล้วจ้า 6 องศาเด้อตอนนี้ 6 องศา 6 องศา มื้อเช้านี่หมอกเต็มอยู่ ตอนนี้ก็จางแน่แล้ว อยากถืกเลขก็บ่ได้ซื้อเลข <laughs> อยากถูกหวยแต่ไม่ซื้อหวยแล้วจะถูกได้ยังไง แม่นบ่ หวัดดี หวัดดีค่ะ ไปปวดต้นคอแหม คันนั้นบ่อยากออกไปไสได้มื้อนี้ ปวดต้นคอขับรถมันก็มองซ้ายมองขวานะ แต่ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดนะ ผัวเขาไปเฮ็ดงานเนาะ อันใดเฮ็ดได้ อันใดช่วยเหลือเจ้าของได้ก็เฮ็ดไป ข้อยสิพาหมู่เจ้าไปยามพ่อปู่ข้อยเด้อ ไปยามซื่อๆ ได้ ยังบ่ทันได้อยากไปอยู่ <laughs> จะพาไปยามพ่อปู่นะคะ แต่ว่ายังบ่พร้อมสิอยากไปอยู่ดอก แค่ไปยาม ไปยาม ไปเยี่ยม ไปยาม มื้อเช้านี่หมอกหลาย ข้อยเลยบ่ออกแต่เช้า เพราะว่าหยัง ตาบ่ค่อยดี ไม่ปลอดภัยนะหมอกเนี้ย สวัสดีทุกท่านค่ะ รถผู้บ่าวข่อยก็สวนทาง คือฮู้ บ่ฮู้ แต่รถผู้บ่าวข่อยเหมือนละสวนทาง <laughs> ชายเยอะแยะ ไปเบิ่งดูพ่อปู่ข่อยเป็นหน้าตาจั่งใด ไปยามซื่อเด้อ ยังบ่ได้ไปอยากอยู่นำ ใกล้ถึงแล้วจ้ะบ้านพ่อปู่ <laughs> ฮิวฮิว ให้ข่อยหัว ให้ข่อยหัวเนี่ยเถาะ ขับรถบืนโน่นได้ข่อย โอ้ย ข่อยปวดอันนี้แหม อันข้อตกหมอนแหม เจ็บ งวกซ้ายก็บ่โอเค งวกขวาก็บ่โอเคปานใดเด้ มันก็อากาศชื้นๆ เนาะ เป็นหมอก เป็นอิหยังซี้นะ หิมะก็มาตกนำมันก็ละลายเด้ อากาศไม่เย็นมากพอ ถนนก็บ่ได้ลื่นดอก อ้าว บ่แม่นสิได้เปลี่ยนล้อแล้วบ่ แต่ว่ายังบ่มีหิมะก็บ่น่าจะเป็นหยัง นะคะ นะคะ ท่านจ๋า คุ้นบ่ถนนน่ะ สวัสดีค่ะ ใกล้ถึงบ้านพ่อปู่แล้วนะคะ <laughs> พ่อปู่ข่อยบ่ ลาวเฮ็ดงานอิหยัง ลาวเป็นผู้จัดการธนาคาร อันนี้เรื่องจริงเด้อ ตำแหน่งสุดท้ายที่ได้ ผู้จัดการธนาคาร ธนาคารแห่งหนึ่ง เอ้า มีคนมายามพ่อปู่ข่อยติ ข่อยต้อง โอ้ย ร้อนมากเลย เขาเปิดสูตร ข่อยต้องไปหาเลี้ยวรถ เพราะว่าหยัง เพราะว่า มีคนมาเยี่ยมก่อนเหรอ หมู่บ้านจัดสรรน่ะนะ ที่จอดรถก็ไม่ได้เยอะแยะ หมู่บ้านจัดสรร โอ้ย ก็เจ็บต้นคอเด้อ ไปกินเสาเด้อ ปึ๊บ บ้านจัดสรรนะ หมู่บ้านจัดสรร มีรถจอดเต็มเลย รถคันนี้คือจังคุ้นๆ แท้ จอดตรงนี้แล้วกัน ไอ้ ปวด ข่อยเอายาหมองนวดแล้วก็ เดี๋ยวขอเปลี่ยนอุปกรณ์เสริมนะคะ <coughs> ทานโทษค่ะ I love you I love you ไม่ได้อ่านนะคะ เพราะว่าไม่สะดวกใส่แว่นค่ะ อุปกรณ์เสริมนะคะ เอาไว้ตีหัวผัว <laughs> อุปกรณ์เสริมค่ะ ข่อยสิพาไปยามพ่อปู่เด้อ พ่อปู่ข่อยเฮ็ดงานหยังติ แต่ก่อนน่ะลาวเป็นผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่ง ธนาคารที่ข่อยใช้นี่แหละ ของสาขาหนึ่ง บัดนี้ลาวได้เปลี่ยนอาชีพแล้ว เป็นผู้จัดการธนาคาร รายได้บ่ดีนะ ตอนไปเผาถ่านแล้ว เปลี่ยนตำแหน่งใหม่แล้ว เอาแม่ใหญ่เจ้าคือสิเอาหน้าจอให้ประชาซีเขาตกใจ อีหลีตะกี้ แม่ใหญ่นกนี่บอก เอ้า ข้อยก็เว้าเรื่องจริงนะ แต่ก่อนนั่น ลาวเป็นอันนี้ ผู้จัดการธนาคาร อ้าว แล้วไฟแช็กอยู่ไหน ผู้จัดการธนาคาร บ่ได้ขี้โม้อีหลี บ่ได้มาด่าเด้อปู่ข่อย ตอนนี้ไปเปลี่ยนอาชีพแล้ว เผาถ่าน <laughs> ให้ข่อยหัว ให้ข่อยหัวนั่นเถอะ โอ้ ข่อยปวดเอ็นคอแฮง หมอย อ้าว กุญแจรถเด้อ จะฟ้าวเด้อ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย กุญแจรถเขาต้องล็อกรถนะ หนาวอยู่นะ 6 องศา อ้าว ข่อยคือขาวออกวอกจังซี่มื้อนี้ กล้องคือเป็นจังซี่มื้อนี้นะคะ <laughs> แต่ก่อนเป็นผู้จัดการธนาคาร รายได้บ่ดี ข้อยบ่ได้เว้าตลก ลาวเป็นผู้จัดการธนาคารอีหลี สาขาแห่งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ลาวเปลี่ยนอาชีพแล้ว ลาวมาเผาถ่าน <laughs> ลาวมาเผาถ่านแล้ว <laughs> ข่อยก็เลยมายามลาว <laughs> เผาถ่านรายได้ดีกว่าไปเป็นผู้จัดการธนาคาร นั่งสวยๆ ไม่ชอบ อยากเผาถ่าน ข้อยมายามซื่อเด้อ ข่อยยังบ่พร้อมสิอยากมาอยู่นำเด้อ <laughs> อ้าว จะตั้งให้ดูว่าเราจะทำอย่างไร ขอโทษเด้อทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ แค่มายามพ่อปู่ ข้อยไม่ได้มาลบหลู่อะไรนะ นี่คือหมู่บ้านจัดสรรของพ่อปู่จ้า <coughs> โอ้ย มันต่ำแหม ข้อยสิไปตั้งสูงหลายนี่กว่านี้ก็บ่ได้เนาะ ไม่เห็น เห็นก็อ่านบ่ออกดอก <coughs> ไอ้ฟ้า ข่อยเอาไฟแช็กก่อน ไฟแช็กนะจ๊ะ ขอโทษเด้อ ข่อยปวดต้นคอแฮงนี่หม่องนี่ หวัดดีค่ะ พามายามพ่อปู่ โอ๊ย ข่อยปวดต้นคอแฮง แบบนี้นะคะ ปวด ปวด วันนี้น่ะ พี่คนหนึ่งที่อยู่ หนูจะเข้าไปหาเด้อ จะให้กดให้ เพราะปวดมากเลย จะเป็นแบบนี้เนาะ ตอนนี้ไม่มีหิมะ ถ้ามีหิมะหลายๆ นี่ โอ้ย ก็เจ็บ หน้าผัวหลาย แล้วแบบนี้นะคะ ข่อยกับพ่อปู่นั่น ยังบ่ได้เห็นกันดอก ยังบ่พร้อมสิอยากเห็น สุสานเนาะ สุสานบ้านเขาบ่ได้เป็นตาย้านดอก แบบนี้ มีเฝ้าดับ แต่แม่ย่ามาจุดให้เนี่ย แม่ย่าลาวมาจุดให้ เห็นบ่ ลาวสิมาจุดให้ผัวลาวตลอดเลย โอ้ ข่อยปวดแฮงเด้อ ถ้าหน้าหนาวนี่แถวนี่เขาจุดเทียนเหมือนเนาะ ก็สิขาวมา หิมะมันก็จะขาวเนาะ เพราะเขาจุดเทียนสิ เหลียวเข้ามาเนี่ยมันสิแบบงามนะ สวยงาม แต่ไม่ได้อยากมาอยู่นะคะ มันใหม่แล้วจักหน่อยก็ยังยำดำ ที่ใส่แบบนี้เพราะว่าฝน เวลาฝนตกมาสินะ เอาก็ต้องเปลี่ยนเลย แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ 70 กว่าชั่วโมงบ่ แม่ย่านี่บ่เคยขาดได้ดอกไม้หรือเทียนสิ ลาวสิมาจุดให้ผัวลาวตลอด ลาวอยู่นำกันโดนเนาะ ผู้ชายคนแรกของนาง แล้วก็เพิ่นกะฮักกันดีอยู่ นี่ล่ะพ่อปู่ข่อย พ่อปู่ข่อย ข่อยยังบ่ฟ้าวดอก ปู่ไปก่อนเด้อ ไปธุระก่อน แม่ใหญ่นก หมู่บ้านจัดสรร หมู่บ้านจัดสรรจ้ะ เอาคือบ่คอมเมนต์นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เป็นอะไร หรือว่าเขาคอมเมนต์อยู่บ่ นะ อ่านนำบ่ทัน ไม่เห็นหุงค่ะ เห็นอยู่มันอันนั้น แว่นตาอยู่ในรถ ผิดหยังบ่เนาะ คันว่าถ่ายเรื่องมื้อนี้ มันมีปัญหาเทื่อ ช่วงเฮ็ดวิดีโออีหยังมันลงบ่ได้แหม ข้อยก็บ่เข้าใจ ตรงนี้ยังว่างนะคะ หมู่บ้านจัดสรรนี่ นี่แม่นเขาจองไว้เรียบร้อย มีคนจองล่วงหน้าก็มีนะ เออ นี่ บ่แม่นว่าอยากมาจองก็จองได้ ก็ต้องใช้เวลาเด้ บางคนบอกจองไว้ก่อนหมดแล้ว อันนี้ก็ทิ้งขยะค่ะ อันนี้เมตตาลีไหม ใช่ เมตตาลี เมตตาลี เมตตาลีก็พวก นี่ทิ้งไปเลย เบิ่งใส่เบิ่ง คุยพู้นแหล้ว พ่อปู่เป็นผู้จัดการธนาคารพู้นแหล้ว บ่ได้เว้าตลกเด้ อีหลี แล้วตอนนี้เป็นคนเผาถ่านไปเรียบร้อย <laughs> จะไปในเมียงเพราะว่าอะไร ไปเฮ็ดธุระแล้วก็สิไปให้เขาเจ้ากดให้นี่แหม ข่อยนวดให้ก็ยังดี เจ้าของนวดให้ มันบ่เซาดอก โอ้ย แม่นบ่หมู่เจ้าว่า ที่เผาถ่านนี่ก็ไปทุกคนนั่นล่ะ แต่จะไปเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ เออ เว้ายังบ่แล้ว ฝันเนาะ เออ แม่นทำความสะอาดบ้านแล้ว เพ้อเจ้อก็บ่ฮู้ ฝันว่าข่อยดูดฝุ่นแหม เครื่องดูดฝุ่นนะ สายดูดฝุ่นน่ะ ข่อยดูดไปดูดมา งูโตบักใหญ่ไปติดอยู่ในหั่น ข่อยก็เอิ้นอีแม่นะ อีแม่ อีแม่ ซ่อยข่อยแหน่ ข่อยย้าน ว่าซั่น ฝันจั่งซี้โชคลาภบ่ หังเลขบ่ได้ซื้อเด้อ แม่สิได้ผัวเพิ่มบ่ แม่นบ่ หรือจะได้ผัวใหม่เหรอ โอ๊ย เจ็บเด้อ ทรมานเด้อ มันงวกลำบากนะ แต่ก็ต้องฝืนไป เพราะว่าธุระบางอย่างก็ฝืนไปได้นี่ เห็นไหม ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณ ขอบคุณเด้อจ้ะ ดีใจได้มีคนมาคอมเมนต์ ขออ่านจักหน่อยหนึ่งนะ ใส่แว่นก่อน พ่อปู่ข่อยเห็นบ่ ผัวข่อยว่า พ่อปู่ข่อยตายวันที่ 28 บ่ 28 เดือน 6 มันก็เป็นเลข 2 28 บ่ เขายังขายกันอยู่ไหม ข่อยคงก็คิดออก มันเกี่ยวกันบ่นี่ แม่นบ่ เกี่ยวกันไหม น่าโทรหาโซเฟีย โซเฟียตื่น โซเฟียก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะวันนี้ ลูกข่อยบ่สำบาย แม่นสิออก 28 บ่ ลาวตายวันที่ 28 เนาะ ลาวไปเผาถ่านวันที่ 28 ข่อยน่ะย้ายบ้านวันที่ 26 ลาวบ่ได้เจอกันกับลาวดอก สวนทางกัน ก็เลยมาพบรักผู้ชายคนนี้ อ่านจักหน่อยก่อน เดี๋ยวท่านผู้ชมสิงอน รู้ไว้ใช่ไหม ไม่ แล้วข่อยจำเจ้าได้อยู่ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม หวัดดีค่ะ หัวใจสายชล หวัดดีค่ะ สาวทอฝัน หวัดดีค่ะ เขาสิอ่านเจบ่ฮึนี่แหม JAV มันนะ JAV หวัดดีค่ะ เจ ใช่ไหม แก้วเหรอ หวัดดีค่ะ โปรไฟล์มันนำด้วย ก็จำบ่ได้ โอ้ย ตีไฟเลี้ยวไว้ก่อน รถสิบล้อสิมาเสียดข่อย พุนสู่ พันสู่ แดงแดง หวัดดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่คอมเมนต์ ขอบคุณค่ะ ข่อยจะไปธุระสองหม่อง ธุระเอกสารบางอย่าง แล้วก็เกี่ยวกับลูกนี่แหละ เอกสารเกี่ยวกับเอิ้นว่าหยัง คุ้มครองเด็กนะ แล้วโตข่อยตอนนี้ก็คือข่อยต้องไปเฮ็ดธุระ เพราะข่อยมีเวลาบ่หลายจั่งซี้นะ อยากจะบอกเรื่องนี้นะ เรื่องคนที่ตรวจโควิดน่ะ 72 ชั่วโมง คือต้องแบบว่า มื้อก่อนขึ้นเครื่องน่ะ บ่ให้เกิน 72 ชั่วโมงผลตรวจแม่นบ่ มีคนตกเครื่องมาแล้วนะ ผลตรวจมันไม่ส่งมาในมือถือ คุณขึ้นเครื่องไม่ได้นะ คุณได้จองโรงแรมไปแล้ว โรงแรมไปแล้ว คุณได้จองตั๋วเครื่องบินไปแล้ว มันก็ไม่ขึ้นเครื่องนะคะ ไม่มีเหตุผลใดๆ เมื่อคุณไม่มีผลตรวจ จะเป็นกระดาษ เป็นในเมล โชว์เขา เขาบ่ให้ขึ้นเครื่อง มีคนที่เจอมาแล้ว โทษใครได้ ผลตรวจทำไมส่งให้เราช้า หม่องที่ตรวจมันรับผิดชอบบ่ ก็ไม่มีใครรับผิดชอบ ศึกษาให้ดีนะ ก่อนที่จะขึ้นเครื่อง ตอนแรกข่อยดีใจ ข่อยตื่นเต้นสิได้ไปไทย ข่อยเครียดว่าผลน่ะ ผลตรวจมันจะออกไหม ก่อนที่จะขึ้นเครื่องน่ะ 72 ชั่วโมงห้ามเกินนะ ผลตรวจน่ะ คือจั่งข่อยเดินทางวันที่ 8 เนาะ ข่อยต้องตรวจวันที่ 6 เพราะผลตรวจเขตที่ ถ้าว่าหม่องเขตนี่มันช้าหั่นวะ ข่อยไปอยู่สนามบินแล้ว มันยังบ่ส่งเมลมาในมือ ส่งมาในมือถือข่อยอะ เขาบ่ให้ข่อยขึ้นเครื่องเด้ ตั๋วเครื่องบินจบ โรงแรม ไม่มีใครรับผิดชอบ แต่ก่อนตื่นเต้นเรื่องสิได้ไปไทย ไปหาลูกหาหลานหาแม่ เดี๋ยวนี้ข่อยตื่นเต้นว่าจะได้ขึ้นเครื่องไหม ข่อยบ่ได้ลุ้นแล้วว่าติดเชื้อบ่ติดเชื้อ ข่อยลุ้นว่าผลตรวจจะออกไหม ออกทันไหมจั่งซี้น่ะ เรื่องมาก วุ่นวาย สูน เฮ็ดหยังบ่ได้ เงียบคอก็บ่ได้ สูนแฮงบ่ได้ <laughs> เจ็บ เจ็บอันนี้ โอ้ย รถข่อยก็บ่ได้อยากขับไปดอก ข่อยบ่อยากขับรถ แต่ว่ามันก็ต้องช่วยเหลือเจ้าของน่ะ ผัวเขาก็เฮ็ดงานน่ะ มันบ่คือบ้านเฮาเด้ เอิ้นผู้ใดก็ได้ ซอยข่อยพาข่อยไปนั่นไปนี่แหน่ อยู่นี่อะ ซอยเหลือเจ้าของ ไม่มีกินมีกินก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง นี่คือคนอยู่เมืองนอก เพื่อนฝูงเรียกช่วยได้เป็นบางครั้ง แต่ไม่ใช่ทุกครั้ง ขอช่วยหลายก็เป็นบุญคุณ อีหลี ก็เสียใจเด้อค่ะ มันเสียเพิ่นให้ทะเบียนรถครับ อีหลี ข่อยบ่ฮู้ว่าประเทศอื่นเป็นบ่ เข้าไทยเป็นหมด ทุกประเทศที่เข้าไทยตอนเนี้ย นี่แหละ เรื่องผลตรวจนี่แหละ สำหรับคนที่เล่นมือถือ เล่นโซเชียลมีเดียไม่เป็น สามีก็ไม่รู้เรื่องนู่นนี่นั่นนี่เลย จบเลย บ่ไปไสดอก วุ่นวายชาถุงอยู่นี่ อีหลี ข่อยก็บ่ได้ ผัวข่อยบ่ได้เฮ็ดให้ข่อยเด้ คนอื่นได้เฮ็ดให้ บิ๊กสั่งคนแบบฝากให้คนเฮ็ดให้เด้นี่ ผัวข่อยหั้นน่ะ บักจืด ซัวเสีย ข่อยบอกว่าซื้อตั๋วให้หน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวซั่น ข่อยรำคาญ ลาวช้านะพ่อใหญ่นี่ ช้าทุกเรื่องนั่นแหละ จืด จืดแบบว่า อ้าว ข่อยบ่สมควรให้ เอาไปจักหน่อยก่อนเนาะ ไปแค่แลดจักหน่อยก่อน แต่ว่ามื้อนี้ข่อยสิไปธุระหนึ่ง สอง สาม สามที่นะ เหลี่ยมตา เอ้า เอาโทษ รถข่อยเป็นไรอ่ะ มันเร่งไม่ขึ้น เหลี่ยมตาเพชรข่อยบ่ โคตาระเพชรพู้นแหล้ว <laughs> โคตาระเพชร <laughs> มันไม่ธรรมดาเด้ โคตาระเพชร เพชร <laughs> โคตาระเพชร ก็ว่าไปนะ หมอกด้วยจ้ะ หมอก ไม่ได้อ่านแล้วนะ เพราะว่าถ้าข่อยใส่แว่นแล้วขับรถบ่ได้ เขาก็จะไม่เห็นหุ่ง เห็นบ่ หมอก มื้อเช้ามืดกว่านี้ ข่อยเลยออกมาสายนี่แหละ โอ้ ดับแรกก็ให้ไปซื้ออันนี้ก่อนเด้อ ซื้อหมากฝรั่ง ฟันผุ ฟันผุ ข่อยมันแข้วมันนี่มันหลุดนะ มันจะมีกลิ่นตลอดเนาะ ติดหมากฝรั่งแล้ว ซื้อหมากฝรั่งก่อนนะจ๊ะ เออ อันนั้นก็ โอ้ย ลำอันตรายเด้อ ข้อเคล็ดมาขับรถเพราะหยัง เอาบ่ว่างวกเห็นทันรถบ่เนาะ ข้อยก็อยากเว้ากับท่านผู้ชมเนาะ เอาไปซื้ออันนี้แล้วข้อยเข้าไปบ่เป็น ท็อปไลน์แหม ข่อยบ่ได้ซื้อเด้อ เขาฝากซื้อ งวดนี้ไม่ได้แจกนะคะ กระชั้นชิดอาทิตย์วันที่ 6 ไม่รู้จะได้แจกไหม ก็วุ่นวายชายถูก ถ้าข่อยได้ตรวจอยู่แถวนี้ ข่อยไปฮับลูกข่อยมาอีกอยู่ ข่อยก็ มื้อวานข่อยก็กั้นไห้เด้ ข่อยบ่อยากให้ลูกข่อยเห็นน้ำตาข่อยแหม อยู่ในบ้านกันเล่นกัน งัวเงี้ยวเงี้ยวกับลูกแล่นแม่ ลูกก็กอดแม่ผิดปกติอยู่ โอ้ ข่อยเจ็บต้นคอ เจ็บต้นคอแฮง เอาจะไปแวะไปเพิ่นนวดให้ ซื้อหมากฝรั่งก่อน เห็นเพชรข่อยบ่ มือมันบ่นี่ <laughs> มือมันบ่นี่ มืออีแม่ว่าเหี่ยว ข่อยอายุส่ำนี้เหี่ยวกว่าแม่ข่อยแล้ว มือค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำสะดุ เกิดมาเป็นคนลำบากเนาะ มือใหม่มันก็เห็นบ่ มือคนลำบากเห็นไหม มือข่อยมันบ่ได้เรียวบ่ได้หยัง คนบ่ได้เฮ็ดงานหยัง มือเขาสิเรียวเนาะ มือเขาจะเรียว มือเรียวเป็นไงบ่ฮู้ มือนี่เป็นตาย้าน นี่แหละคนเฮ็ดงาน คนทำงาน ไผสิไปมือเลียวคนเป็นคุณนายเนาะ แม่ใหญ่อันนี้จ่มอีหยัง มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอก ก็พาไปยามหมู่บ้านจัดสรรพ่อปู่จ้ะ หมู่บ้านจัดสรร มีที่ว่างเยอะแยะนะ แต่ที่น่ะแพงเหลือเกิน สุสานเนี่ยแพงเด้อ จะบอกให้ ไอ้ตัวอิฐน่ะแล้วแต่ลายแต่อิหยังเนาะ เขาเรียกว่าตัวบ้านน่ะนะ มันก็จิประมาณแบบ อุ้ย ของพ่อปู่นี่ที่ถามจากผัวข่อย แล้วบอกว่า ถ้าติดเงินไทยอยู่ 200,000 300,000 นะ ไอ้แท่นอิฐหินอ่อน ไอ้หินอ่อนนี่ 200,000 กว่า ตอนงานศพ ตอนที่ว่าไปฝังน่ะ แต่ว่าบ่ได้ฝัง เราบ่ได้ฝังที่ข่อยไปยืนอยู่หั่นน่ะ บางคนน่ะอาจจะ ส่วนหลายเขาให้เผาก่อนเด้ มันมีความประสงค์ว่าจะให้เผา หรือจะให้เป็นศพไปแล้วอยู่ในที่เก็บข้าง แล้วก็ไปไว้ข้างล่างเลยบ่ มันมีสองอย่างให้เลือก แต่พ่อปู่นี่เพิ่นให้เผา เพิ่นสั่งไว้ แม่ย่าก็เช่นกัน แม่ย่าก็เช่นกัน สั่งไว้ว่า ไม่ให้เป็นศพไปนะ ให้เผาแล้วใส่ที่เก็บโกศเนาะ โกศเก็บกระดูกเนาะ ให้ลงไปคือกัน เพิ่นสิอยู่นำกัน เพิ่นบอกแล้วเพิ่นจองเรียบร้อย อยู่ด้วยกันจ้ะ สั่งลูกสั่งเต้าไว้เรียบร้อย มรดกก็แบ่งกันเรียบร้อย แค่ว่าตอนนี้ถ้าแม่เป็นอะไรไปถึงได้นะ ทรัพย์สมบัติ ผัวข่อยได้บ่แม่นข่อย <laughs> แม่ย่าข่อยเป็นคนบ่มีหนี้เด้อ แม่ย่าข่อยอะ ไม่มีหนี้ใดๆ นะ แต่ผัวข่อยละมีหนี้ เซาเว้าเถาะ เว้าเรื่องมูลหลายคนสิด่า เอาก็เว้าเรื่องมูลนี่แหละ สิเว้าเรื่องหยังล่ะ ขอโตเด้อจ้า โชคดีทุกท่านนะคะ ไปก่อนค่ะ เอ้ย ไล่เป็นแม่พักดอก แต่เอ็นข้อนี่ ฝืนแฮงเด้ งวกหน้างวกซ้ายงวกขวาก็บ่สะดวกปานใด แต่ก็ต้องไปเนาะ ไป เฮาต้องช่วยเหลือเจ้าของ เพราะว่าเฮายังเฮ็ดหยังได้ เฮาก็เฮ็ด ไปพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นะ อยู่เมืองนอกจะบอกให้ บางเรื่องพึ่งพาเพื่อนได้ บางเรื่องพึ่งพาผัวได้ ผัวเฮ็ดงานเฮาเฮ็ดได้ เฮาก็มาจั่งซี้นะ บ้านเฮายังเอิ้นพี่เอิ้นน้อง เอิ้นฝูงเอิ้นหยัง บ้านนี้มันอยู่ไกลกัน จักสิเอิ้นไผเนาะ เอิ้นความช่วยเหลือทุกมื้อนี่ก็บ่ใส่เป็นเงินเขาก็บ่มาซอยเด้ งานฟรีไม่มีใครมาช่วยเรานะ เออ แต่ว่าคนมีน้ำใจก็มีอยู่ คือจั่งกันเรื่องบางเรื่องเอกสารข่อย คนมีน้ำใจที่เขาซอยข่อย เฮ็ดให้ข่อยนะ แล้วเร็วนะ นางเร็วนะ โทรปุ๊บเฮ็ดปั๊บให้เลยนะ บิ๊กสั่งไว้ แต่ว่าถ้าผัวข่อยแม่นบ่ พุ้นละ 2 ปีเขาจั่งสิได้เมือ เหมือนรั้งกลัวเมียจะไปจั่งซี้ แต่คิดว่าเพิ่นสิไปสเปน เพิ่นสิไปสเปน เพิ่นว่าเพิ่นเว้าแบบว่าเว้าแบบขู่อะนะ ข่อยคิดว่านำก้นข่อยไปแรงแยงแรงแยงล่ะ ไปแล้ว หาหม่องลงยังบ่ได้ น่าจะลงได้แล้วนะ สวัสดีค่ะ